เฮ้ย นี่ เฮ้ยผมเดินมาเจอเฉยเลย นี่ครับ เฮ้ย เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะครับ ตอนนี้นะผมก็อยู่ระหว่างทางที่จะเดินไป ที่ร่องน้ำนะครับพี่ FC นี่ครับก็ตอนนี้นะ ป่าก็เขียวอยู่นะครับแต่ตอนนี้ฝนมันไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับผมก็ดูจากสถานการณ์นะครับ ก็ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับผมก็เลยออกมา ตามหาสร้อยสังวาลนะครับที่คนป่านำไปนะครับ ก็วันนี้คาดว่าจะต้องหาให้เจอนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไปตามลำห้วยนะครับ ตามลำน้ำนะเพื่อตามหาสร้อยนะครับ ก็ นี่ก็เป็นทางที่จะลงไป ที่ลำห้วยแม่น้ำนะครับ ไป ก็วันนี้เนี่ยความตั้งใจของผมนะครับก็จะมาออกมาเดินตามหานะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะพี่ๆนะก็อย่าลืม ฝากติดตามกันด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับก็เดินลงมาถึงลำห้วยแล้วนะครับพี่ๆดูสังเกตดูนะครับตรงนี้นะ ในลำห้วยนะ ที่น้ำตกตรงนี้นะครับไม่มีน้ำเลยครับน้ำมีน้อยมากคือไหลน้อยมากนะครับทั้งๆที่ตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับดูดิน้ำไหลน้อยมากๆเลยนะแล้วเมื่อกี้นี้ครับผมเจอตัวอะไรไม่รู้ครับเหมือนคล้ายๆจะเป็นกระรอกนะ ออกมาหากินตรงนี้นะครับก็มีนกตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ นี่ โอ้ ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินตามหาสร้อยกันนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะครับถ้าเจอคนป่าก็ต้องเจอสร้อยนะครับพี่ๆ ไปเดี๋ยวเราเดินกันไปกันเลยดีกว่านะ นี่ครับตอนนี้นะผมก็อยู่ใน น้ำตกนะครับหรือว่าลำห้วยนะพี่ๆนะก็ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ หุ้ย เหมือนเจอตัวอะไรนะ ผมถึงว่าทำไมคนป่าชอบอยู่ตามห้วยนะเพราะว่ามันมีอาหารนี่ เฮ้ย ไม่ใช่ ไป เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะครับ โอ้โหเนี่ยครับผมจะให้ดู น้ำตกนะครับเนี่ยน้ำตกไม่ค่อยมีน้ำเลยนะครับปกตินี่ตอนนี้น้ำต้องเยอะแล้วนะครับน้ำต้องเอ่อขึ้นมาแล้วนะดูดิพี่ๆน้ำไม่มีเลยนะครับ คือมีน้อยมีแต่มีน้อยมากครับ ดูนะครับ มีแต่มีน้อยมากครับน้ำตก โอ้ปกตินี่หน้านี้นะครับน้ำต้องเยอะกว่านี้นะครับ นี่ครับ นี่ น้ำน้อยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเดินขึ้นหน้าผาตรงนี้ไปนะครับวันนั้นเนี่ย คนที่เป็นคนป่านะครับมันขึ้นมาทางนี้แหละนะครับแต่ผมตามมันไม่ทันนะพี่ๆ เพราะว่ามันไวมากเลยนะคนป่านี่อันนี้เป็นตัวผึ้งหลวงนะครับ นี่ครับผึ้งหลวงนะน่าจะมีรังอยู่แถวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับออกมาหาน้ำกินนะครับเพราะว่า มันน่าจะแล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ ผึ้งถึงต้องออกมาหาน้ำกินไกลๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ น่าจะมีรังอยู่แถวนี้นะพี่ๆนี่ครับตัวใหญ่ๆพวกนี้คือแบบผึ้งหลวงนะครับเนี่ย แต่ละตัวนะครับ ออกมาเอาน้ำนะครับออกมาเอาน้ำไปกินนะครับมีผึ้งหลวงแล้วก็ตัวเล็กๆเป็นผึ้งมิ้นนะครับ ตัวเล็กเลยนะครับเป็นผึ้งมิ้นตัวใหญ่อ่ะเป็นผึ้งหลวงนะครับ ออกมาหาน้ำกินนะครับพี่ๆ ไปเดี๋ยวเราเดินไปขึ้นข้างบนนี้กันนะครับ โอ้เราต้องปีนหน้าผาตรงนี้ขึ้นไปนะ โอเค แล้วก็ขึ้นมาได้นะค่อนข้างจะสูงสักนิดนึงนะ นี่ครับ ก็หน้าผาตรงนี้นะ เราต้องก้าวขึ้นนะ ค่อนข้างจะสูงอยู่นะ นี่ครับลำห้วย น้ำตกมีน้ำนิดหน่อยนะไม่ได้น้ำไม่เยอะนะ เฮ้ย นี่ เฮ้ยผมเดินมาเจอเฉยเลย นี่ครับ เป็นสร้อยสังวาลนะครับนี่เจอแล้วนะพี่ๆมันน่าจะเอามาทิ้งไว้หรือเปล่า นะครับ มันเอามาทิ้งไว้นะครับ น่าจะคนป่ามันเอามาทิ้งไว้มันเหมือนมีรอยกัดนะครับแต่มันกัดไม่เข้าอ่ะ มันเหมือนมันกินไม่ได้นะครับแล้วมันก็เลยเอามาทิ้งไว้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะ ดูดิ เฮ้ยเจอเฉยเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ต้องเอากลับไปคืนที่นะครับพี่ๆดูดิ นี่ครับ เหมือนมีรอยมันกัดนะแล้วก็มันกินไม่ได้นะครับมันก็เลย ทิ้งไว้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บเอานี้กลับไปก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยว นี่ครับแล้วเราก็เจอแล้วนะครับสร้อยสังวาลนะครับที่ คนป่าเอามานะครับมีรอยมันกัดนะพี่ๆนะเหมือนกับมันกัดแล้วแบบกัดไม่เข้ากินไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยทิ้งไว้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะประมาณนี้นะครับพี่ๆโอเคเดี๋ยวผมเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปไว้ที่เดิมกันนะครับ ไปไว้ที่เดิมตรงที่ ตรงที่พญานาคอยู่นะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บตรงนั้นก่อนนะครับเพื่อที่ฝนจะได้ตกลงมานะครับ เดี๋ยวเราเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะ เฮ้ย ดีใจมากครับดีใจนะเดินมาถึงมาเจอเฉยเลยนะครับผมก็ ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้นะพี่ๆ โอ้โห เป็นบุญมากๆเลยนะครับที่ทำให้ผมได้เจอนะครับ โอ้ ต้องขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขานะครับที่ทำให้ลูกช้างนะครับได้มาเจอกับ ของในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ อุ้ยขนลุกเลยครับขนลุกเลยนะครับได้เดินมาเจอนะขนลุกเลยอะ โอ้ นี่วางเหมือนมันอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนทิ้งไว้นะพี่ๆนะ โอ้ยมาเจอตรงนี้อยู่บนหน้าผาแห่งนี้นะครับลงมองลงไปก็สูงอยู่นะครับ นี่ สูงมากๆเลยนะครับ ดีใจมากครับที่ได้เจอนะครับสร้อยสังวาลเจอสักทีหนึ่งนะพี่มันน่าจะทิ้งไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเรา ไปลงไปข้างล่างนะครับเพื่อที่จะเอาสร้อยสังวาลเนี่ยครับไปคืน ตรงจุดที่มันเคยอยู่นะพี่ๆนะไปเดี๋ยวเราไปกันดีครับ โอ้ย เฮ้ย ผมเจอใครไม่รู้นะ ดูดิ นู่นครับ นั่งอยู่กลางป่านะพี่ๆนู่นเจอใครไม่รู้นะครับ นั่งอยู่กลางป่านะ เฮ้ย เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะครับ นุ่งกระโจมอกอยู่กลางป่าด้วยนะพี่ๆ เฮ้ย เป็นผู้หญิงนะครับ หรือว่าจะเป็น ใครอะ หรือว่าจะเป็นคนลับแลออกมาจากเมืองมาเล่นน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่น้ำมันก็ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ซูมให้ดูนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นั่งอยู่กลางป่าอย่างนี้คนเดียว เฉยเลยนะครับ เดี๋ยว เข้าไปอีกนิดนึงนะครับต้องค่อยๆเข้าไปเดี๋ยวเธอตกใจ ขอตั้งกล้องก่อนนะครับ เจอหญิงสาวนะครับนั่งอยู่กลางป่านะครับ เราต้องค่อยๆเงียบๆนะครับเดี๋ยวเธอตกใจแล้วเธอกลัวเรานะครับ วิตั้งกล้องไม่ได้แล้วพี่ๆ อุ้ยมีลมมาด้วยนะ มาอยู่ได้ไงคนเดียวนะครับในกลางป่านะครับ อุ้ยกล้องก็ตั้งไม่ได้ เข้าไปคุยดีไหม เข้าไปคุยดีไหมครับ นะครับเธอนั่งอยู่กลางป่านะเดี๋ยวผมเข้าไปคุยดีกว่านะว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ จะเข้าไปดีไหมครับพี่ๆครับเธอเป็นผู้หญิงด้วยนะหรือว่า ถามดีกว่านะ ดูนะครับนั่งเฉยเลยนะครับนั่ง นุ่งกระโจมอกด้วยนะครับเราจะเข้าไปแบบนี้มันจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมว่าเข้าไปคุยสักหน่อยดีกว่าครับอยากจะรู้ครับว่าเป็นใครมาจากไหนครับพี่ เฮ้ย เธอ ไม่ตอบด้วยนะครับ เธอเป็นใครมาจากไหนอะ ไม่คุยด้วยนะ ผมคุยด้วยได้เปล่า ไม่ตอบเลยนะพี่นะ เธอเป็นใครมาจากไหนอะ มาเล่นน้ำตรงนี้เหรอ น้ำก็ไม่มีเลยนะตรงเนี้ย เฮ้ยลุกเดินไปแล้วนะครับ เฮ้ย ถามไม่ตอบด้วยนะว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับพี่ เดินหนีผมไปแล้วนะ เฮ้ยนู่นครับ เธอเดินแล้วครับ เธอกำลังจะเดินไปนะพี่ๆนะ เฮ้ย เมื่อกี้เธอเหมือนจะให้ผมเดินตามไปนะครับ น่าจะเป็นหญิงสาวจากเมืองลับแลนะครับ มาออกมาเล่นน้ำหรือว่ามา หาที่อาบน้ำอะไรประมาณนี้นะพี่ๆนะ ดูดิเธอเดินไปนู่นแล้วนะครับ เฮ้ย เหมือนจะกวักมือให้ผมตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยว เหมือนจะกวักมือให้ผมตามไปนะพี่ๆ ดูดิ เห็นไหมครับเธอเดินไปนู่นแล้วนะ เหมือนจะกวักมือให้ผมตามไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินตามไปสักพักนะ เธอเดินไปข้างบนนี้ เธอหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับพี่ๆ เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง ทำไมเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นวะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนี่ว่า เฮ้ย เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นวะ ยังอยู่ที่เดิมเลย หายไปแล้วนะครับ หายไปทางไหนอะ เฮ้ย เธอหายไปทางไหนแล้วไม่รู้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนแล้วไม่รู้นะพี่ๆ เดินไปทางไหนอะ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีรอยทางคนเดินเลยนะครับ เนี่ย เหมือนมีคนใช้งานตรงนี้ทางตรงนี้เป็นประจำเลยอะ ดูดิ แต่หายไปไหนก็ไม่รู้นะ ในป่าก็ไม่มีนะครับ เฮ้ย อยู่ดีๆก็หายไปนะครับ ตรงนู้นก็ไม่มี หายไปได้ไงไม่รู้ โอเคพี่ๆ เธอหายไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นหญิงสาวจากเมืองลับแลนะครับ ที่มาหาที่อาบน้ำหรือว่ามาที่หาที่เล่นน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ๆนะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมต้องเอาสร้อยสังวาลนะครับ ไปคืนจุดก่อนนะครับ เอาไปคืนจุดก่อนดีกว่านะพี่ๆนะ ไม่อย่างนั้นนี่เดี๋ยวฝนไม่ตกแน่ๆเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาสร้อยสังวาลไปคืนก่อนดีกว่า ส่วนเรื่องหญิงสาวเมืองลับแลที่ออกมาเล่นน้ำตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ จะมาดูกันว่าจะเจอเธออีกหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เธอหายไปไหนแล้วไม่รู้นะพี่ๆนะ เธอกวักมือตามให้ผมตามไปด้วยนะ โห ดูบรรยากาศวันนี้นะมืดครึ้มเลยนะพี่ๆ เนี่ย บรรยากาศในป่าแห่งนี้ก็มืดครึ้มเลยนะครับ ตรงนี้เป็น แบบลำห้วยเป็นน้ำตกนะพี่ๆนะ ได้ไงอยู่ดีหายไปเฉยเลยนะครับ ผมว่าน่าจะมีทางเข้าเมืองลับแลหรือว่า ทางเข้าอยู่แถวแถวนี้แน่นอนเลยนะครับ น่าจะใช่นะพี่ อยู่ดีหายไปเลยนะครับ โอเคก็หากชอบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะเดินทางนะเอา สร้อยสังวาลนะครับลงไปตรงจุดที่ ผมเจอก่อนนะครับ เจอกับ ของชิ้นนี้นะครับที่เคยอยู่นะตรงจุดข้างล่างนู้นเลยนะครับเหมือนจะเป็นวังอะไรสักอย่างนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างตรงนู้นนะครับก็จะลงไปต้องเดินลงไปตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ต้องเดินผ่านหน้าผาตรงนี้ลงไปนะ นี่ ต้องเดินผ่านหน้าผาตรงนี้ลงไปนะครับแล้วก็ ลงไปข้างล่างนู่นเลยนะครับก็จะเป็นวังของ วังพญานาคนะครับพี่ วังพญานาคนะครับ นี่ครับก็ต้องเดินลงตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะลงไป ที่วังพญานาคนะครับเพื่อที่จะเอาสร้อยไปคืนเขา โห อยู่ดีๆก็หายไปเลยนะพี่ๆนะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโหวันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ ดูดิเหงื่อไหลเลยอะ ได้เจอกับหญิงสาวที่อยู่กลางป่าแห่งนี้นะครับน่าจะเป็นหญิงสาวจากเมืองลับแลนะพี่ๆนะโอเค ไปเดี๋ยวเราเอาสร้อยสังวาลลงไปคืนกันเลยดีกว่าครับไปครับ